<coughs> อ้าว วันนี้เราก็มา กู้ตะข่ายดักกุ้ง ตะข่ายดักกุ้ง
อ่ะบอสบอสอ่ะ
เอาจะเอาน้ำขึ้นมาทำอะไร
เอาไปเทใส่กระมังไง ได้เลยฟิล์ม
ลูกป่า
ลูกตาล
เอาน้ำเอาน้ำใส่กระมังแล้วค่อยเอานั้นวางใส่ในเอามานี่ดิน้ำเอาขึ้นมาแล้วเทน้ำใส่ที่เนี่ย
โอ้โห
เออ นี่
ปลากระดี
นั่นแหละเต็มเลย
ไหน
ปลากระดีเพียบ
ปลาก็ดีก็ดีเราก็จะได้
อืม ปลากระดีเนี่ยไปไว้กับปลาซิวได้
เออเอาลงบ่อปลาซิวเลยมันได้ปลาซิวไหมเนี่ยตะกี้เนี่ยอันนู้นด้วยสิทำไมเทอันเดียวล่ะ เลื่อนเข้าไปข้างในสิมันจะหล่นหรือเปล่ากระมังอ่ะ
อะไรฟิล์มทำไมไม่ไปเอาเดินไปเอาอันนู้นวะขึ้นไปทำไมอ่ะอันนี้อ่ะตะบอสนี่
เออ
โอ้โอ้โอ้ ได้ปลากระดี
อืม
เรียบเลย อันไหนวะนู่นอีกสอง ปลากระดีทั้งนั้นเลยเนี่ย แกะออกเลย
โอ้
จะได้ไม่ตายปลากระดีก็ตายไว
ปลากระดีปลาซิวปลาซิวด้วยเปล่า เอา แกะเลยนะครับเดี๋ยวกลัวมัน สิตาย อืม
แกะ จะได้ไม่ตาย
โอ้ได้กุ้งฝอยตัวเล็กเยอะเลยเนี่ยต้อย เนี่ย
ว้าวว้าวว้าว เออ ทำไมปลากระดีมันเยอะขนาด
เอาเอาแกะเลยแกะเลยแกะตูดออกเลย ทั้งสองอันเลยนะแกะ เอาอันนี้ก่อนอันนี้แกะแล้วเอาออกก่อนเนี่ยอันนี้กางออกกางออกแล้วก็เออ เขย่าออกดีๆ อ่านั่นแหละเขย่าออกให้หมด อย่าให้มันค้างอยู่จับข้างล่างดิไปจับข้างบนดิ เออนั่นแหละจับอย่างนั้นเนี่ย เออลงแล้วนะเห็นไหม
เรามาลุ้นกันนะ
อ่าหก
ว่า บ่อนี้จะปลาซิวไหม
แกะเชือกก่อน แกะเชือกก่อนค่อยมาอันนี้ แล้วค่อยมากางไปทำแบบนั้นมันไม่เสร็จไปหรอก เป็นหวัด
แถบกันนี้ไม่ค่อยสมหวังว่ะ
เหมือนจะไข้ว่ะ
แม่ไม่ปลื้ม
แม่ไม่ปลื้ม
แม่ไม่ปลื้มเลย
อันนี้อันนี้ได้กุ้งเยอะเลยเนี่ยกุ้งฝอยเพียบเลย อ่าอ่าแล้วกลางแล้วก็ดึงข้างล่างไว้ทีเนี้ย
แม่ไม่ปลื้ม
นั่นแหละ นั่นแหละ ดึงไว้อย่าให้มันหลุดมือ เขย่าข้างล่างอย่าเขย่าข้างบนดิเออนั่นแหละอย่างนั้น เขย่าอีกเขย่าอีกมันยังไม่หมด เขย่าข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
เออมันก็ไหลลงไป
มันยังไม่หมดอ่ะเขย่าอีกมองดิมองข้างในสิ นั่นยังมีเต้นอยู่นู่นนะ ไม่เข้าใจเนาะ
คุณบ่เคยทำของพ่อนี่เป็นอันนี้เลย
ไม่เคยมันก็ต้องหัดอ่ะ
ก็เก่งเนี่ย โอ้ น้ำคือมาขุ่นแล้ว อันนี้ก็กุ้งเยอะเนี่ยนะกุ้งอันนี้ก็กุ้ง
โอ้โหกุ้งเยอะเลยเนี่ย อืม
กุ้งเยอะ
โอ้กุ้งฝอยหลายครับพี่น้องเลย มือนี้จะเอาไปลงบ่อนี่เลยไหมทั้งปลาอันนี้ด้วยปลากระดีด้วยมันก็อยู่ด้วยกัน
ลง ลงเลย ปลากระดี
ฮะ
แต่ปลานิลไม่เอา
เออ
เอาแต่ปลากระดีลง ต้องคัด
<coughs> นี่กุ้งหลุดตัวเล็ก ตัวเล็กเยอะเลย
นี่ใส่ยัง เป็นไงฟิล์ม เห็นไหม เออ มันได้อะไรก็เอาอันนั่นแหละ
ติดอยู่ข้างล่างนะเห็นไหมติดปลาหรืออะไรนะ ปลาแก้วเขาเรียก โอ้เป็นหวัด มึนไทยถอยเลยเนี่ยตั้งแต่เชื้อแรงมาก ทั้งโควิดทั้งไอ้นี่เลยมั้งฉัน นี่กุ้งฝอยตัวเล็กก็มีหลุดอยู่นี่ เอา พาไปดูในบ่อเด้อในสระ สระลูกนี้ก็จะประมาณสี่ห้าไร่นี่แหละ เป็นไงมั่งฟิล์ม
มีแต่หอยครับกับกุ้ง
อะไรก็เอาเอาขึ้นมาเลย หอยก็เอาปล่อยเหมือนกัน
เนี่ยมีแต่กุ้งล้วนเลย
อย่าไปดูมันมากรีบกู้ขึ้นมา มันจะตาย ค่อยมาดูข้างบนนี่
นี่เหรอ
อืม อ้าว ทั้งนี้ก็กำลังลงไปอีกด้านหนึ่งนะครับ คลิปนี้มีทั้งลาวทั้งไทยนะครับ อันนี้มันสันดอนขึ้นเลยเว้ยมีโขดหินขึ้นนะมันตื้นมากเลยเนี่ยเริ่มตื้นเยอะแล้ว โอ้ เป็นไง
โอ้กุ้งฝอยเพียบเลย
กุ้งฝอยเต็มเลย
เออ
ได้ปลาซิวด้วย
อ่าดีดีดีปลาซิวด้วย
เอาเอาเอามาเอาเร็วๆ กุ้งแม่พันธุ์เพียบเลยนี่
แจ๋วเลยถ้าได้ด้วย
อ่ากุ้งฝอย
โอ้โหกุ้งอ่ะฟิล์ม
น่าแล้วของผมก็กุ้งทั้งนั้นเลย
โอ้โห
โอ้โห กุ้งเยอะจริงๆอันนี้
กุ้งกุ้งกับหอย
น่าจะได้เป็นขีดนู่นนะมั้งเนี่ย
กุ้งฝอยเพียบเลย ไอ้ปลาซิวนั่นน่ะรีบเอาออกเลยเนี่ยเดี๋ยวปลาซิวตาย
โอ้ย หอยก็มี หอยเชอรี่สีทอง
ได้ได้กันยาวอยู่ที่กุ้งอย่างเดียวบางอัน
เนื้อก่อนนี้มันยังไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เลย
รอบที่แล้วมันยังมีปลาผสมเยอะอยู่
โอ้โหนี่ก็กุ้งกุ้งกับปลาซิวไปบอสปลาซิวเยอะเลยนะ
เอาก็นั่นแหละเอาแช่น้ำไว้ก่อนเอากางไว้อย่างนั้นแหละเอามาวางไว้ตลิ่งเนี่ยค่อยยกขึ้นมาทีเดียว เอามารวมๆกันไว้ตรงเนี้ย เป็นยังไงนะติดอะไรฟิล์ม
กุ้งเพียบเลย
มัน
ดีแล้วบ่อใหม่เราบ่อกุ้งบ่อปลาซิวอยู่แล้วเรา ได้สมหวังแล้ว
กุ้งก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่ได้ได้อยู่แล้ว แต่ปลาซิวอะ
เนี่ยเอามาวางไว้รอดตลิ่งเนี่ยกางไว้เลยยกมา อันนั้นก็ยังแก้ไม่ได้นะยังถ่ายคลิปอยู่มันยังไม่ครบ แปดนาที
ปลาซิวมันก็ค่อยๆได้อย่างนี้เนี่ยค่อยๆเอาไปขยายพันธุ์
มันแกะยากหรือมันเป็นยังไงมัดยังไงมันถึงแกะยากขนาดนั้น
มันเป็นเหมือนมัดปม
โอ้โห โอ้โหปลาซิวปลาซิวไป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  ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
ได้ปลาซิวสมดังใจแล้ว มันเยอะหรือปลาซิวอ่ะ แต่ใส่ไม่ได้มันสักที นี่
เนี่ยเห็นเขาเห็นเราขุดบ่อแล้วเหรอ
อย่าไปดูมากรีบเอาขึ้นมามันจะตายเฮ้ย
ฟิล์มก็ลุ้น
ทางนู้นหมดยังปะแกยัง
อ่ะ ทางนี้ใส่ไว้สี่ทำไมได้มาสามวะ
นู่นนี่กัน
ไหน
วัด
เออใช่วะ เห็นไหมล่ะ แค่นี้ก็ลืมละ รีบเอาปลาซิวมาแกะ
ไหนดูดิปลาซิวโอ้โห
นู่น นู่นนะ
ปลาซิวกับปลานิลด้วยนะ
อ่ะถือไว้ นู่นกุ้งดูดิ
อือหือกุ้งนี่เป็น
อืมอืม
สองขีดนู่นละมั้งเนี่ย
กุ้ง
คุ้มอันเนี้ย เอาละคลิปนี้
ได้กุ้งกับปลาซิวปลากระดีสมใจ
เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้
อยาก